ระหว่างรอทุกอย่างนะฮะ ส่งเพลงไปเลย Master วันนี้ Master นะครับ ขอบคุณผู้เกี่ยวข้องเพลงนี้ก่อนแล้วกันนะครับโอ้ เวอร์ชันเดิมเขาทำเอาไว้แล้วนะครับ เพลงของ What City นะครับ แล้วก็คน arrange ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็เป็นพี่แท็บนะครับ จาก Water Walk Band นั่นเองนะครับ แล้วก็ จัดการทำเป็นแบบ City Pop อย่างที่ผมต้องการให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ mix กัน อยู่หลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากโอเคโนแบรนด์ของพี่แท็บไว้ด้วยนะฮะ ไปติดตามได้นะฮะ ขายดิบขายดีตอนนี้มีเหลืออยู่ไม่เยอะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วกัน กีตาร์ทั้งหมดนะครับ โดยพี่แนตตี้หรือว่าพี่ชูศรีที่อยู่ในนี้นี่เองนะครับ อัดทุกอย่างให้ผมเรียบร้อยนะครับ ก็ทำด้วยกันแหละเวอร์ชันนี้จริงๆทำกัน3คนหลักๆแล้วมีผมมีพี่แนตตี้พี่แท็บส่วน ท่อนที่ผมเว้นเอาไว้ให้เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากคุณปาโบนะครับ ซึ่งตอนนี้เฉิดฉายจริงๆนะครับ ทุกการ stream นี่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ทุกอย่างนี้แฮชแท็กเกิดขึ้นที่บารมีพาโบเยอะมากนะครับ ส่งเสียงมาให้แบบงงๆที่สุดแล้วแต่ว่าคุณภาพเสียงใช้ได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณเป็นพิเศษครับ น้องสิรินะครับ มีท่อนตรงกลางที่มันผมเว้นไว้ปาโบมันต้องคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วผมคิดว่าคนที่จะพอฟัดพอเหวี่ยงได้เนี่ยต้องเป็นน้องสิรินะครับ ก็ ส่งเส้นเสียงมาให้อย่าง งดงามนะครับ เดี๋ยวรอฟังพร้อมๆกันที่นี่แล้วกันนะครับ premiere พร้อมกันใน What City เลย What City เวอร์ชัน Pop City นะครับ รอสักครู่เดียว รอผบรีสมองก่อน เขาใช้คำว่ารีสมอง restart นี่แหละ โอเค ขออนุญาต record ไว้นะครับ ทุกคนจะไปอยู่ในการกีฬาไฮไลท์ด้วยกันนะครับ ส่ง master ไป
ให้รู้จักคนนี้ชื่อว่าแซนดี้
สวัสดี
สวัสดีครับ
แซนดี้ครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ครับ
คุณใครเนี่ย
อ้าวนู่นไงผบมาแล้ว
หัวม่วง
ฟังเพลงเมืองกัน
นี่ไงคูมะ
ไหนใครร้อง
อ๋อคุณเปลี่ยนชุดมา
ไม่เธอฟัง
หนูไม่ชอบเลยเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยน
ผมเมื่อกี้มันแอปมันให้กดเลยไม่รู้มันรีคอมผมเฉยเลย
อ๋อใช่ลืมบอกไป
มันต้องรีมันต้องรี
โหลดมันต้องรี
เดี๋ยวผมจะลองดูว่าได้ยินเสียงไหม
โอ้ชัดแจ๋วชัดครับชัด
โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังพร้อมๆกันเดี๋ยวยังไงก็ถ้าอยากจะฟังเพลงแบบชัดๆเนี่ยก็ ลดเสียง audio ในเกมก็ได้จะได้ไม่ต้องได้ยินเสียงพวกสภาพแวดล้อม
ได้ครับ
ผม
โอเคครับ
ก็ ฝากบอกคนที่จะตัดไปลงคลิปด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมอัพแบบ master ดีๆให้ในทางช่องผมก็ได้ครับ
เข้ามาเป็นแบบ
ได้ครับเดี๋ยว
อย่าลืมไปฟังที่ channel ครับ
เดี๋ยวเอาเป็นพี่กู๊ดลงเพลงนี้ที่ช่องใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะเอาที่เพจไปแชร์มาอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
Official
ได้ครับ
ให้สิทธิ์เป็นพี่กู๊ด
ได้ครับ
อ่ะเราจะเริ่มฟังเลยนะ
ยินดีครับ
ทุกคนต้องอยู่ในความสงบนะครับ
ครับ
ฟังไปพร้อมๆกันนะ
พร้อมครับ
ผมแม่งแก้ผ้าแบบนี้เฉยเลยอะเข้ามา
ตอแหล
โอเค3ใครเสียงดังคือเตะออกเลยนะ
ผมแทงให้เดี๋ยวผมแทงให้ผบ
แทงเลยครับ
โอเค3 2 1เริ่มครับ
ทุกคนคงรู้กฎหมายเมืองนี้มีไว้แห่ จะเกียรติยศหรือศักดิ์ศรีเมืองนี้ ไม่ได้มีไว้แจก และคุณจงจำเอาไว้ อยากจะได้คุณก็ต้องตั้งใจ ไอ้พวกโจรกระจอกมันอยู่ไม่ได้หรอก อย่ามาเลียมกับกู กูไม่ชอบ What city? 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 What city?
สวัสดีจ้าน้องๆ ผมพาโบเอสโคบาครับ
สวัสดีคุณพาโบ
ไม่ทราบว่ามีให้ผมยืมสัก20,000ไหมครับ
อุ๊ยตายโดนรีดไถ
มีตังค์ให้ยืมมาเปล่า มีตังค์ให้ยืมมาเปล่า
คุณพาโบจะเอาไปทำอะไร
ยืมตังค์ไปเปย์หญิงหน่อยได้เปล่า
ทุกคนคงรู้กฎหมายเมืองนี้มีไว้แห่ จะเกียรติยศหรือศักดิ์ศรี เมืองนี้ ไม่ได้มีไว้ใจ และคุณจงจำเอาไว้ อยากจะได้คุณก็ต้องตั้งใจ ไอ้พวกโจรกระจอกมันอยู่ไม่ได้หรอก อย่ามาเลียมกับกู กูไม่ชอบ What city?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 
What city?
พร้อมนะดูไวโอเวอร์ฮาเมลอน ยาจกดีซีโนโตเลียสนะศิลารวมถึงโจ๊กรบกวนให้เด็กเอาเงินมาให้สัก50,000ตอนเนี้ย พาโวไม่มีจะแดกแล้ว ขอบคุณมาก
จบข่าวครับ
โอเค โอเคครับโอ้โห
เยี่ยมครับ
เดี๋ยวเราปรับเสียงกลับมาก่อน
แม่
ข้างหลังไม่ใช่เนื้อเพลงนะฮะ ความในใจล้วนๆฮะ
ความในใจฮะ
มูดอารมณ์เพลงนี่เปลี่ยนไปเลยคือคนในเมืองไม่น่าจะอยากตีกันแล้วมั้งครับเนี่ย
ผมว่าเอาไปเปิดในผับก็ได้ฮะ <laughs> ตอนเติมกันนะฮะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่คือผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนตัดหรือว่ายังไง อยากจะให้เป็นคือผมจะเอาตั้งเป็นเพลงเข้าเมืองเลยครับ
โอ้ยินดีครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้พี่โก๊ตเนี่ยตัดช่วงที่อยากจะให้มันเริ่ม เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเริ่มตั้งแต่ตอนเพลงขึ้นเนี่ย intro เนี่ยบางคนคอมพิวเตอร์มันแรงเกิน น่าจะไม่ทันได้ฟัง
เหมือนคอมผบนี่แหละแรงเหลือเกิน แรงจนรีเลยเมื่อกี้
<laughs> โอเคยังไงรบกวนพี่กู๊ดตัดให้ผมหน่อยนะครับ อีกไฟล์หนึ่ง โอเคยังไงก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ขอบคุณแทนทีมงานหลังบ้านแล้วก็คนในเมืองทุกคนรวมไปถึง อาเฉินด้วยวันนี้มันไม่อยู่อีกแล้วนะครับ
โอ้ยินดีครับ
เป็นแอดมินคนหนึ่งครับ เพื่อนร่วมกันทำงานด้วยแหละแต่ไม่ค่อยทำเท่าไหร่
ครับ
ก็เลยไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตาในนามของแอดมิน
ครับ
แต่ว่าเป็นผู้เล่นมากกว่า
เสียงกีตาร์ทุกเม็ดมาจากพี่ชูศรีเลยครับ
ขอบคุณมากๆ
สวยงามมากครับ
ขอบคุณพี่ๆที่มีส่วนร่วมในเพลงนี้ทุกคนครับจากใจจริงครับผม
ยินดี
เพราะฉะนั้นก็ที่ผมเคยสัญญาไว้วันนั้นมีทั้งหมด 5 คนหรือเปล่าครับใช่ไหม
เอผมจำไม่ได้
ครับมีผมในนั้นด้วยแน่
มีตังค์ให้ยืม
ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วผม
มี ตังค์ให้ยืมหรือเปล่า
ครั้งที่แล้วผมให้ไปคนละ100ใช่ไหมครับ วันนี้ผมให้อีกคนละ900ตามที่ตกลงกันไว้เลย แต่ถึงว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็นเว็บเก่าใช่ไหมคนละ100เดี๋ยวผมให้เป็นเว็บใหม่แล้วก็เป็น1,000กลมๆไปเลยแล้วกัน
ยาดา
พอดี developer ผมอยู่พอดีเลย
รวยแล้วเว้ย
ว่าไง
เมื่อวานผมซื้อรถไปแล้วมันหักตังค์ไปแล้วแล้ว
สิริครับ
เนี่ยเต้นจัดการเรื่องนี้เรื่องรถเลย
กูสเปิร์มต้องสเปิร์ม
เนี่ยคนนี้
ต้องกูสเปิร์ม
สิริมานี่
สองคนเลย
สิริมานี่อยู่ไหนนะวะเนี่ยนี่เหรอ นี่เธอเหรอ
ถ้าสมมติว่าพี่กู๊ดลงที่ช่องแล้วยังไงส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ
ได้ครับ ยินดีครับ
โอเคครับงั้นผมขอตัวแล้วครับผม
ครับผมเจอกันครับ
ขอให้เล่นให้สนุกครับผมเจอกันทุกคน
ครับ เดินทางปลอดภัย
ครับผม
สวัสดีครับผบ
สวัสดีครับ
ผอดำสวัสดีค่ะผอ
สวัสดีครับสิริ